อาสวัสดีจ้าทุกคนพบกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาอัปเดตรถไฟ โอ้โหรถไฟขบวนนี้ใหญ่มากเลย แต่ทุกคนต้องเอา ไอ ดีรวมกันนะ ถ้า ไม่เอา ไอ ดีรวมกันน่ะเราจะไม่ได้ เราต้องรวม ไอ ดีด้วยกัน กันนะทุกคน อ่ะไปดูวิธีทำเลยไม่มีอะไรยากนะ ที่แรกเราก็ต้อง ใส่ ไอ ดีที่ เราบันทึกได้ก่อน มี ไอ ดีแรก อ่ะกดเข้าไปเลย ดาวน์โหลดไปเลย เราต้องเก็บ เราต้อง save save ไอ ดี นี่ก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเรา โอ้โห ประมาณเกือบสองพันเมตรอะเออเกือบสองกิโลเลย นะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวกดกดตามเอ็ดมินนะอ่ะเดี๋ยวจะบอกอ่ะทุกคนดูกดไปที่ไหนกดไปที่นี่อ่ะแล้วก็ เรากดไปทางไหนจะได้ถึงไวๆกดไปตัวนี้นะจ๊ะแล้วก็ถึงเลยนะเห็นไหมอ่ะถึงละนี่ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะสอนอีก เดี๋ยวจะสอนประกบ ไอ ดี รวมกันนะ อ่านี่เป็นอย่างนี้นะทุกคนดูนะ ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะ อ่า ดูไว้อ่านี่ ไอ ดี แรกก็ประมาณนี้ เราต้อง save ไอ ดี นี่ก่อนนะอ่าดูไป โอเคนะตอนนี้เรา เราไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปซ้อนอ่ะ ไปดูขั้นตอนที่สอง อ่ะลงไปก่อน ลงข้างๆมาเดี๋ยวรถชน อ่ะทุกคนกดไปตัวนี้แล้วก็ กดเข้าไปตัวนี้ ทันไหมเนี่ย แล้วก็ทุกคนเห็นมันอ่ะมันเห็นจุดๆไหมอ่ะเราชี้ไว้อ่ะเห็นไหมเนี่ยนี่จุดๆนะทุกคนนี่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 จุดๆนี่ ถ้าทุกคน ถ้าทุกคนได้ save ไว้ก็ต้องเลื่อนให้มันขึ้นขึ้นมีจุดๆนะถ้ามันขึ้นหนังสือมาแบบนี้ เราต้อง กดเลื่อนไปข้างหน้าเพื่อจะ save อ่าอ่าให้มันจุดๆอย่างนี้นะแล้วถ้ามันเสร็จแล้วแล้วก็เราต้อง save แล้วก็เขียนว่าเขียนว่าอะไรยังไงอ่ะเออเขียนว่าไงวะ เออเขียนเขียนว่าไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน อ่ะทุกคนก็เขียนว่ารถไฟหนึ่งแล้วกันนะให้มันจำง่ายปะกดตกลงกด save อ่ะได้แล้ว แล้วก็ทุกคนเข้าไปที่ใส่ ไอ ดี อ้าวที่ใส่ ไอ ดี เห็นไหมเห็นที่เราชี้ไหมเห็นไหมอ่ะแล้วก็ กดเข้าไปเลยแล้วก็เอา ไอ ดี นี้ออกแล้วก็ใส่ ไอ ดี ที่สอง เจ็ดเก้า หนึ่งหก สามห้า ศูนย์เจ็ดศูนย์สอง ศูนย์สาม สองเก้า แล้วก็กดโอเคกดตกลงกดดาวน์โหลดอ่ามาแล้วทุกคน อ่าแล้วก็เราดูนะอ้าว ไอ้ไอ้นี่ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ประกอบกันนะ อ่าแล้วประกอบกันทำยังไงอ่ะ เราก็กดไปตัวนี้เดี๋ยวประกอบกันให้เลยอ่ากดไปตัวนี้เห็นเราชี้ไหมกดเข้าไปเลยเดี๋ยวมันก็ประกอบกันนะที่เราเซฟไว้อะที่ ไอ ดี แรกอะกดเข้าไปเลย อ่ะกดแล้วนะเอามาละประกอบละ อ้าวเห็นไหม เห็นไหมเห็นเห็นไหมไปลุยเลยประกอบ ไอ ดี แล้วไปดูซิ โอ้โหขบวนรถไฟเรามาแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงทุกคนโอ้โห ใหญ่มากแล้วก็น่ารักเวอร์เลยอ่ะ เราเข้าไปข้างในได้ด้วยนะทุกคนดูนะโอ้โห อือหือรถไฟเนี่ย เป็นไงทุกคนทำได้ไหม เอ็ดมินคิดว่าทุกคนน่าจะทำได้นะไม่มีอะไรยากนะ เพราะว่าเราเคยสอนไปแล้วหลายครั้งแล้วที่ประกอบไอดีรวมกันนะนะเคยสอนหลายครั้งอยู่ไปดูปะ โอเคนะตอนนี้เราเดินดีๆนะเดี๋ยวระวังตก เออถ้าถ้าเราเดินขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม ดูไหมดูไหมมันเห็นมันมีรูว่าเออมันทำรถไฟยังไงเนี่ยเราต้องกระโดดขึ้นเออกระโดดขึ้นอย่างนี้เออมันยากจังเลย เข้าไปดูข้างในดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราแป๊บนึงเราปรับปรุงกัน อ่ะเข้าไปดูข้างใน โอ้นี่ห้องอะไรห้องนี้ห้องนั่ง โอ้ มี มีห้องครัวด้วยนะมีทำกับข้าวร้านอาหารร้านเหล้าเหรอ เอ๊ะ จัดไปเยอะนะทุกคนนะ ดูสิ อือหือนี่ ที่นั่งนะ ผู้โดยสารโอเคที่นั่งผู้โดยสาร อ่ะเข้าไปดูอีกห้องหนึ่ง อ่านี่เป็นห้อง ไอ พี นะจ๊ะ ยู ไอ พี เป็นห้องนอนได้โอ้โห เรานอนได้นะ เป็นห้อง ยู ไอ พี อ่ะเออ กระบวนห้อง ยู ไอ พี นะ อ่ะไปดูอีกห้องหนึ่งมีอะไรห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นห้องรวมนะจ๊ะห้องน้ำรวม นี่มันจะมีสองห้องนี่อีกห้องหนึ่งห้องนี้ก็เหมือนกันนะแต่มัน มันสลับไปฝั่งโน้นเออ นะ เอาไปดู ไปดูข้างใน อ่ะเปิดเข้าไป ไหนอ่ะไม่มีแล้วนี่ อ้าวมีแค่นี้เหรอ โอ้โหทุกคนดูสิเสียวมากเลยโอ้โหดูถนนสิถนนนี้เราวิ่งเล่นได้นะ แม่แม่แม่อ่ะเราลองดูสิอ้าวเราวิ่งได้อืมเห็นไหม เห็นไหมเราวิ่งได้นะ ปืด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 เห็นไหมเราวิ่งได้ โอ้โหบินไปดีกว่าจะได้ถึงเร็วนะโอ้ยชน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  อ่าหมดละสุดแล้วนี่ อ่ามาถึงสุดแล้วทุกคน เราไปดูที่เขาขายตัวก่อนที่ ผู้โดยสารเขาไปซื้อตัวเพื่อจะ ขึ้นรถไฟนะทุกคน อ่าเข้าไปในนี้นี่ อ่าดูสิที่โต๊ะนั่งรอนะ รถไฟขบวนของเราจะออกแล้วเดินทางแล้วทุกคน รถวนรีบขึ้นเร็วๆเลยถ้าใครไม่ขึ้นก็ไม่ได้ไปนะ อันนี้ห้องอะไรเนี่ย น่าจะห้องมาซื้อ ซื้อ ซื้อตัวใช่ไหมทุกคน นี่นี่ห้องน้ำอะทุกคน เออเหมือนห้องน้ำอะใช่ไหม นี่ห้องอะไรอ่ะ นี่เหมือนร้านอ๋อเป็นร้านอาหารนะทุกคน เออใครใครหิวก็มาซื้อกินได้นะ อ่ามีใครหิวไหมถ้าหิวก็มาซื้อกินเลยนะ แต่งงมากเลยเขาทำบันไดนี้ ทำไมทำทางนี้มันก็เดินตรงนี้มันก็ตกอย่างนี้สิใช่ไหมทุกคนโอ้โหฉันตกมาแล้ว เออก็ทำอย่างนี้เออ แล้วเวลาขึ้นรถไฟมันยากอะทำไมไม่ทำให้ขึ้นง่ายหน่อย ใช่ไหมทุกคน ดูสิเมื่อกี้ก็เดินขึ้นรถไฟมาก็ตกเลย เออทำไมนะทำไมทำให้มันขึ้นง่ายหน่อย ดูสิขบวนรถไฟเขาอะ น่ารักเวอร์เลย อันนี้อะไรเนี่ย นาฬิกาเหรอ อ่ะทุกคน ใครที่ทำไม่ได้แล้วก็เหมือนบอกกันด้วยนะเพราะว่าเราซ้อนหลายครั้งแล้วประกบไอดีรวมกันอ่ะ ช่องคนอื่นก็มีซ้อนนะ แล้วก็ไอดีนี่ไม่ใช่ของเรานะของต่างประเทศก็เห็นทุกคนน่าจะอยากได้ก็เลยเอามาแบ่งปันต่อนะไม่ว่ากันนะเพราะว่าช่องของเราเนี่ย จะมามาแบ่งปันไอดีต่อนะก็ก็ว่าไปนะอย่าว่ากันนะเพราะว่า เราสร้างไม่เป็นนะ ไม่มีเวลาสร้างอ่ะจริงๆถ้ามีคนติดตามเยอะๆเราจะมาสั่งละครนะแต่ตอนนี้ช่วงนี้มันมันยุ่งอยู่อะทุกคน อ่ะโอเคทุกคนอย่าอย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยจะไม่พลาดไอดีมากมายน่ารักน่ารักมาฝาก ไปแล้วรักทุกคนนะเดี๋ยวพบกันใหม่บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ